สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง เช้านี้เราก็จะมาเก็บผักอีกแล้วนะคะ เก็บผักโขมมาไปขายเนาะนี่ค่ะ ผักโขมค่ะ สวยๆมันขึ้นในป่าผัก ผักกาดโบราณของเราเนาะ หว่านผักอย่างหนึ่งแต่ได้ไปสองอย่างเลยนะคะ ผักโขมนี่มันขึ้นเองเราไม่ได้หว่านเนาะพันธุ์มันมีก่อนแล้ว แต่ผักกาดขาวโบราณ มันก็เหมือนกับผักกวางตุ้งเนาะแต่ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันก็คือ ดอกมันหรือว่าจ้อนมันหรือดอกมันนี่นะ แล้วก็กาบใบอะไรมันจะไม่เหมือนกันเนาะ เราก็เคยปลูกทุกปีนะคะ เพราะว่าเราเอา เมล็ดพันธุ์มันไว้เนาะผักกาดขาวโบราณหรือว่า ผักกาดจ้อนโบราณนี่นะคะ นี่ค่ะ ไอ้ที่ตรงนี้มัน มันก็ขึ้นดีอยู่นะคะ แต่อีกที่หนึ่งนั้นมันไม่ขึ้นเลยค่ะ ตรงโน้นมันไม่ขึ้นเลย นู้นนะคะ ฝั่งทางโน้น นกไปจิกกินหมดเลยเมล็ดพันธุ์ของมัน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยขึ้นดี มันอยู่ใกล้บ้านเนาะ เราเห็นนกเราไล่มันก็บินไปหมดแล้ว แต่ทางนู้นน่ะนะ นกมันจะไม่กลัวคน <laughs> แถวนี้นกเยอะนะในสวนของกูรูมีนก หลายชนิดหลายอย่าง อันนั้นเป็นผักคะน้านะคะ และสองแปลงที่มันไม่ขึ้นนั้นก็ มันกำลังจะขึ้นนิดๆแต่มันขึ้นห่างๆเนาะ นั่นก็นกมากินมัน มันก็ไม่ค่อยจะเห็นต้นมันเท่าไหร่ วันนี้เราก็เลย จะมาถอนเอาผักโขมนี่นะคะ ไปขายเนาะ สวยๆผักโขมสวยๆนะคะ สวยๆงามๆมันขึ้นแปลงผักของเรานี่ค่ะ แถวนี้เขาจะ ขายกันทั้งเป็นรากอย่างนี้นะคะ เราจะถอนเอาทั้งรากนี่แหละค่ะ ไปขาย มันก็มีเยอะนะคะ ผักตรงนี้มันไม่ขึ้นเหมือนที่อื่น อันนี้คือน้องหมามาคุย มันก็จะขึ้นแต่ผักโขม ผักโขมหรือผักโขม ผักโหม ผักโขมเนาะ เรียกได้หลายหลายชื่อ เดี๋ยวเราก็จะถอนไปปลูกด้วยนะคะ จะถอนไปปลูกที่เราปลูกผักเขียวปลีแล้วมันไม่ขึ้นอยู่ตรงโน้นนะคะ เพราะว่า นกกินเมล็ดมันหมดเนาะ เราก็จะมาถอนผักนี้ไปปลูกด้วยนะคะ พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ กูรูจะ ถอนผักโขมก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ช่องเล็กๆของกูรูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ